ออกมาดิน้อง ออกมาแล้วน่ะเห็นแต่ขาเขาแล้วก็ตัวน้องอ่ะ วัวกระทิงป่าค่ะ ออกมาแล้ว ออกมาโชว์ตัวหน่อยครับ รูปหล่อ รูปหล่อออกมาหน่อยลูก ยืนเป็นเงามืดอยู่นั่นน่ะ แดดมันเหลื่อมตานะคะ น้องอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ใต้ร่มไม้อะนะ มองด้วยตาเปล่าจะเห็นน้องยืนอยู่ ขยับแล้ว ออกมาหน่อยเร็วรูปหล่อเอ้ย ก็เดินลงไปหาสลอกจะขวิดกูไหมเนี่ย รูปหล่อ รูปหล่อวัวกระทิง รอก่อน เดี๋ยวจะลงไปหา